สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาบอกสูตรหวยมาเลนะคะ หวยมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา ต้องสังเกตสถิติและกำลังวันด้วยนะคะ สูตรแรกที่แอดจะมาบอก ให้สังเกตวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ผลที่ได้จะเป็น สี่แปดห้าหนึ่ง เลขล่าง หกแปด เราก็จะนำหลักพันบวกกับหลักสิบล่าง ดูตามตัวอย่างเลยนะคะสี่บวกหกบวกหกเปอร์เซ็นต์จะได้เลขเด่น ศูนย์ กับ หก และอีกสูตรนะคะ เราจะใช้ สอง ตัวบนบวก สอง ตัวล่าง สอง ตัวบน ห้าหนึ่ง บวก สอง ตัวล่าง หกแปด คูณด้วย หกเปอร์เซ็นต์ จะได้เลขเด่น ห้า กับ ศูนย์ ชนกันที่ศูนย์นะคะ เกตด้วยนะคะ ถ้าสูตรมีเบิ้ลแสดงว่าหวยงวดถัดไปอาจติดเบิ้ล ผลงวดถัดไปวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า เลขที่ออก เจ็ดศูนย์แปด แปดแปด เห็นไหมคะ มีเบิ้ลและติดศูนย์ส่วนตารางเลขประจำวันให้เพื่อนๆนำมาจับคู่หรือนำไปใช้ได้ทุกหวยหุ้นเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ